สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา ดูละมุดนะคะบางคนเนี่ยปลูกละมุดไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเก็บตอนไหนดีเนาะบางคนก็สุกคาต้นก็มีอย่างบ้านเนี้ยเนี่ย สุกคาต้นนะผู้ชมนะเนี่ยดูสิ ลองดูสิคะมันเป็นยังไงสภาพที่มันสุกหรือมันแก่เอาวันแก่ซะก่อน
แก่ก็ขี้ไคลก็จะหายไปเยอะ
ใช่ไหม
นะคะ แล้วก็
เออรูปดู
ถ้าเราขูดดูเนี่ย มันจะเป็นสีออก เขียวอ่อนนะคะ ถ้าเขียวเข้มเนี่ยแสดงว่ายังไม่แก่
เออ โอเค
นะคะ ทีนี้ถ้าสุกก็จับดูนะคะ
เออ
นิ่มแล้วนี่อันลูกนี้สุกคาต้นแล้วค่ะ
เออโอเคโอ้หลุดขั้วเลยเนี่ยนะ
นี่ค่ะ ค่ะถ้าเราไม่เก็บนะคะ
เนี่ย
มันก็จะสุกคาต้นอย่างนี้
อือฮะ
นะคะ อันนี้คือข้อสังเกตอันหนึ่ง อันนี้รับประทานได้นะคะ ถ้าไม่มีหนอน
โอเค ลองฉีกให้ดูหน่อยลองฉีกลองอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ลองบิ
บิให้ดูซิว่ามันสุกอะมันเป็นโอ้เนี่ยสุกคาต้นนะผู้ชมนะเนี่ย
ค่ะ
โอเคเลยโอ
อันนี้รับประทานได้ค่ะ
้ น่าอร่อยมากสีเป็นไง คุณแต้สีเป็นไงคะเนี่ยสีออกส้มๆไหมฮะ
สีออก
เออ
เหลืองอมน้ำตาลนะคะ
เอออมน้ำตาล
อมน้ำตาลนิดๆนะคะ
ใช่ไหม
อันนี้
เอาแวะมาดีๆสิคะใกล้ๆกล้องสิคะให้กล้องเห็นหน่อยค่ะโอ้ยน้ำลายไหลเลยเนี่ยหอมอร่อยมากๆเนี่ยถ้าออกนอกกล้องได้ออกแล้วนะคะเนี่ยทีนี้ มันสุกคาต้นยังไงมันหล่นใต้ต้นก็มีท่านผู้ชมเนี่ยหล่นเยอะเลยบ้านนี้
ไม่ได้เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บไม่มีเวลาเก็บนะมีแต่เวลาเลาะ นะเนี่ย เต็มต้นเลยท่านผู้ชมนี่ลูกอ่ะเนี่ยอยู่บนปลายกิ่งปลายยอดกมากมีอยู่ต้นเดียวอุ้ยมีอยู่ต้นเดียวแต่ก็ดกจริงๆนี่เนี่ยดูลูกนี้สิคะสุกไหมนี่
ออกลูกตลอดปีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ไหม นั่นน่ะเห็นไหม
อันนี้ก็จับดู อันนี้ก็สุก
สุกอีกแล้วโอ้ยมีแต่ลูกสุกๆท่านผู้ชมเอาอยากดูลูกแก่อยากดูลูกแก่เอาแก่ๆชัดๆที่ยังไม่สุกสิคะ โอ้ยหนูดูไหนมั่งเอา ขอลูกใหญ่ๆเดี๋ยวคุณแต๊ขอลูกใหญ่ๆนะคะนู่นบนนู้นแล้วเปล่าเนี่ย
ปีนไม่ได้
ลองโน้มกิ่งลงมาสิคะเนี่ยเอางี้กันถ้าเรามองดูอย่างนี้เนาะนี่เนาะท่านผู้ชมเรามองดูอย่างนี้เนี่ยมันจะเห็นออกเหมือนว่าออกมาสีอะไรนะ ส้มๆอะไรก็ไม่รู้นะ
สีน้ำตาลอ่อน
น้ำตาลอ่อนใช่ไหมเนี่ย
คือมันจะมีขี้ไคลหายอย่างลูกนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ควบคุมจำนวนลูกมันเลยเล็ก ค่ะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ไหม
แต่ว่าหนามถึงยังไม่หลุด แต่ว่าถ้าขี้ไคลมันจางๆลงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถือว่าแก่นะคะเอาเล็บขูดดูก็อันนี้เริ่มแก่นะคะเนี่ย
เออ ใช่ไหม
เนาะ การเก็บก็ต้องเก็บเอาจุกมาด้วยนะคะ มัน
พระ
ยางมันจะได้ไม่เลอะ อย่างอันเนี้ย อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ
เอาลองปิดมาสักลูกสิคะมาล้างให้ดูหน่อยเอาชัดๆชัวร์ๆโอ้ย
ถ้าไม่เอาขี้ไคลออกเนี่ยก็ ขายยากนะคะ นี่มดเยอะจัง ไม่ได้ฉีดยา นะคะ ละมุดเป็นพืชที่มีศัตรูไม่เยอะนะคะ นอกจากหนอน แมลงวันทองนะคะ การล้างก็ใช้ผ้าก็ได้หรือสกอตไบรท์ก็ได้นะคะเวลาเราล้างเนี่ย
อือหือ
ถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็ ใช้เครื่องที่ถ้าเป็นชาวสวนนะเขาจะใช้เครื่องล้างนะคะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราทำกินเองนะคะ เราก็จะล้างโดยใช้สกอตไบรท์ที่สะอาดหน่อยแล้วก็ล้าง อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เอาขั้วออกได้ยังคะ
ที่จริงคั่วเนี่ยเอาไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นยางมันจะไหลมาก
อืมเอาการทำให้ยางไหลมันน่าจะสุกเร็วนี้
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ถ้าเราล้างเสร็จเราเอาจุกออกก็ได้อย่างเงี้ยยางมันจะไหลเยอะนะคะ
เห็นไหมยาง เออ
เราว่าเรามันจะสูญเสียน้ำหนักด้วยนะคะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเน่าง่ายขึ้นเพราะเชื้อมันจะเข้าได้
อือหือ อ๋อต้องเลยต้องมีหัวขั้วไว้ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าถ้าเข้าเครื่องล้างเนี่ยหัวคั่วมันก็ไม่ค่อยเหลือนะคะ
เออมันหลุดหมดใช่ป่ะเออเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้คือแก่แล้วนะเออเอา
ค่ะอย่างเงี้ย แก่
แข้งข้างสิคะอืม
ทีนี้ ที่ชาวบ้านเขาต้องย้อมสีบางคนนะคะเพราะว่ามันบางทีเก็บมาเขียวบ้าง
อืม อืม
ออกเขียวเข้มบ้างอย่างเงี้ย
อือหือ
มีแก่บ้างปนอ่อนเงี้ยเขาก็เลยย้อมสีแต่สีก็ไม่อันตรายนะคะเป็นสีผสมอาหาร
อืม อืม
เนี่ยถ้าเก็บเยอะๆก็เอามาใส่เข่งแล้วก็ผึ่งให้แห้ง
อ๋อนี่เห็นไหม
นะคะอันนี้เพิ่งเก็บ
โอเค
ค่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยได้หนึ่งลูกท่านผู้ชมนะเนี่ยแล้วปลูกไว้ต้นหนึ่งโอ้โหจะกินสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมเนี่ย นู่นบนปลายกิ่งยิ่งแก่จัดท่านผู้ชมนู่นไกลๆนู่นนะแต่มันสุดเอื้อมเนาะพอดีหาไม้สอยไม่ได้อะเลยต้องใช้มือปิดเอาแค่ความสูง ตัวเองแค่นั้นแหละพอละโอเคนะครับผู้ชมเนี่ย ใครมีละมุดนะช่วงนี้บางคนก็แก่เอ๊ะจะเก็บยังไงดีจะไปบ่มยังไงดีเนี่ย นะคะก็อธิบายแล้วเมื่อกี้เนาะนู่นน่ะโอ้ยบนนู่น เห็นไหมคะท่านผู้ชม
เนี่ยลูกนี้ก็
ดกมากๆเลย
ใช้ได้แล้วเนี่ย
ลูกนี้ก็แก่เนี่ย
ขี้ไคลมันออกไปเยอะแล้ว
คุณแต้บอกว่าลูกนี้ก็แก่แล้วนะเอามือเปียกน้ำถูสิคะบนต้นเอาเผื่อยังไม่อยากปิดอ่ะไหนนะ
นะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่างเงี้ย
เออเนี่ย
ก็แก่แล้ว
ก็แก่แล้วใช่ไหม
อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ
เออ เนี่ยดูไม่ยากท่านผู้ชมนะดูไม่ยากเลยเนี่ย
เนี่ยแก่หมดแล้วมันออกมาหลายรุ่นนะคะ
เออ เออมันมีหลายรุ่นเนาะเนี่ยอันนี้รุ่นเล็กก็มีเนี่ยนะรุ่นสัก
ปนกันอยู่ ต้องเลือกเอา
หัวโป้มือก็มีเนาะ ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยดกมากๆเห็นต้นเล็กๆนะผู้ชมนะ ไม่ได้ว่าต้นโตนะเนี่ยแต่ว่าลูกเขาดกมากๆเลยนะต้นเดียวเลยทนุถนอมดูแล ดีเลยอะเห็นไหมคะท่านผู้ชมบนปลายกิ่งยิ่งดกโอ้ยนู่นๆลูกมันเริ่มเลย นะคะ เห็นไหมคะนั้นใครอยากปลูกละมุดปลูกเลย นะรสชาติเป็นไงอร่อยเนาะ อร่อยนะคะหอมหวาน อันนี้ละมุดพันธุ์อะไรคุณแต๊ะ
พันธุ์บ้านเรานี่แหละ
พันธุ์กรอบไหมละมุดกรอบไหม
หวานกรอบต้นเนี้ย
เออละมุดหวานกรอบเนาะ เนี่ยทั้งนั้นเลยโอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆท่านผู้ชมเนี่ยหนึ่งต้นก็กิน ได้ฝากเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะละมุดพันธุ์กรอบหรือไม่ก็เป็นพันธุ์กรอบสุโขทัยอ่ะดูแล้วนะคะ อันนี้เราอยู่อุดรนะคะเนี่ยแต่เราซื้อมาปลูกเห็นไหม อุ้ยลูกมันเริ่มเลยลูกมันเริ่มเลย สุดๆเลยท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เหมือนฝัน channel นำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ